สำหรับใครที่ตามเรารอบดึกนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าของพรุ่งนี้นะครับ ก็มารับชมกันได้นะครับ ก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ ไล่ตั้งแต่สตาร์วีไอพีนะครับสตาร์วีไอพี 17335นะครับ มาที่เด่น 5 นะครับ 35 นะ กาชาด กาชาด 99284 นะครับ กาชาดหลุดนะครับ ไม่มาทั้งเด่นทั้งเจาะ ประตูชัยนะครับ ประตูชัยตอนกาแฟตอนเช้าของวันที่ของมื้อเช้านี้นะครับเนาะ 51927 นะครับ เข้า 1 51 นะครับ เข้าเด่น สันติภาพ 27364 มีไหม27 27 มาครับตรงๆนะโอเคสันติภาพเจาะผ่านเนาะครับ 3 27364 ส่วนประชาชน 85706 85706 หลุด เอ็กตร้า 39216 39 ตัวเน้นครับ โอเค เจาะเข้าที่ 2 กระดานก็คือสันติภาพนะครับ 27 39 ครับ 6 กระดาน นอกนั้นเด่นมาสตาวีประตูชัยหลุดไป 2 นะครับ หลุดไป 2 ที่ทั้งเด่นทั้งเจาะไม่มานะครับก็ไง โอเคไหม <laughs> ก็น่าจะโอเคอยู่นะอ่ะทีนี้มาดูของวันนี้กันนะครับ พ่วงต่อ 22 เลยนะครับ ก็ดูคืนนี้ก่อนสตาร์ VIP นะครับ วันนี้ได้เด่นไปที่ 78 นะครับ ตัวเจาะ 74 75 76 ครับ 84 85 86 ก็อย่าลืม 78 ด้วยนะครับ ผมบอก 3 ตัวนะครับ 4 7 5 นะครับ เน้น 7 7 4 7 5 แล้วก็ 8 4 8 5 นะครับ ระวัง 78 ด้วยนะ เลขเด่นคู่อ่ะ กาชาดนะครับ จะเด่นไปที่ 23 ตัวเจาะนะครับ 23 24 29 นะครับ 34 ระวังเบิ้ล33นะครับ39 33 3ตัวนะครับ239เน้นที่3นะครับ เด่นที่3อะไร39 29 34 32ครับ32 23ตามนี้นะครับสำหรับใครที่ตามสตาวีกับกาชาส่วนประตูชัยนะครับก็คือช่วงเช้านะครับ ของวันที่ 22/10 นะครับ ประตูชัยกาแฟยามเช้าหลังจากที่ ของหวานรอบดึกไปแล้วนะครับ วันนี้จะเด่นไปที่ของพรุ่งนี้นะครับ พูดถึงวันนี้ได้ไง7กับ8นะครับ7อะไร72 73 74 82 83 84 3ตัวนะครับ782นะครับเน้นที่8 82 72 73 83ครับ สันติภาพจะเด่นที่9กับ0นะครับตัวเจาะ91 92 93 01 02 03 3ตัวนะครับ392มี392เน้นที่92เด่น9 93 02ไปดูประชาชนจะเด่นที่34นะครับตัวเจาะ38 39 30 48 49 40 3ตัวนะครับ930อ่ะ930เน้นที่30 40นะครับแล้วก็39 49ครับ Extra ล่ะExtra วันนี้จะเด่นนะครับ Extra ของพรุ่งนี้8โมงเด่นที่23ตัวเจาะนะครับ 21 22 28 31 32 38 3ตัว823เน้นที่2 32 28 38แล้วก็21ครับตามนี้สำหรับใครที่ ตาม ทุกแนวทางนะก็ขอให้ โชคดีกันทุกคนนะครับผม